สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดงาน KICK OFF โครงการฟื้นฟูและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตประชาชนหลังประสบภัยน้ำท่วม อำเภอผักไห่ โดยมีนายธินกร บุญเงิน พัฒนาการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายสันติ สันติเสนาะ รักษาราชการแทนนายอำเภอผักไห่ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลลาดน้ำเค็ม ร่วมจัดโครงการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีกิจกรรมมอบต้นกล้าพันธุ์ผักแก่ผู้นำหมู่บ้าน กิจกรรมปลูกผักสวนครัว ณ แปลงผักหมู่บ้านสร้างครัวชุมชน กิจกรรมสาธิตการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน และปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ จากนั้น นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาพช บ้านลาดน้ำเค็ม ได้มอบกล้วย 5 หน่อ มะละกอ 5 ต้น แก่ผู้แทนศูนย์เรียนรู้ และร่วมกันปลูกไม้ยืนต้น ปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพร เพื่อสร้างกระแสรณรงค์ปลูกผักสวนครัว ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นการช่วยฟื้นฟูและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตประชาชนหลังประสบภัยน้ำท่วม ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนต่อไป